เกิดด้วยสองมือยาย พระรังสฤษดิ์ อิทธิจินตโก นักสร้างบารมีต้องสู้ วันพุธที่ สิบสี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ คืนนี้เป็นคืนที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ของการบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรม ถวายแด่คุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ผู้ให้กำเนิดวัดพระธรรมกาย อาตมาขอบรรยายถึงประวัติ คุณธรรม คำสอนของคุณยายบางประการ ตลอดจนเล่าถึงเหตุการณ์ในช่วงที่คุณยายยังดำรงชีวิตอยู่ ตามที่ได้เห็น ได้ยิน ได้ฟัง หรือได้อยู่ในเหตุการณ์ ทั้งนี้เพื่อเป็นกุศโลบายสำหรับท่านสาธุชนทุกท่านที่จะใช้สร้างความดีสืบไป ในสมัยที่คุณยายสร้างวัดนั้น ท่านได้ใช้ความวิริยะอุตสาหะ พยายามที่จะช่วยประคับประคองหมู่คณะ เหมือนที่อาตมาได้กล่าวแล้วในครั้งก่อนว่า ในช่วงแรกที่เราได้รับบริจาคที่ดิน หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ไร่ ช่วงนั้นพระที่บวชยังมีจำนวนน้อย อายุพรรษาก็ยังไม่มาก ผู้ที่ศรัทธาในช่วงต้น ส่วนมากก็จะศรัทธาคุณยาย เพราะคุณยายมีลูกศิษย์ลูกหาเก่าๆ ที่เคยสอนธรรมะเมื่อครั้งท่านอยู่กับหลวงพ่อวัดปากน้ำ หรืออยู่กับคุณยายทองสุข ฉะนั้นนอกจากการนั่งธรรมะปฏิบัติธรรมตามปกติประจำวันของท่านแล้ว คุณยายยังต้องเป็นทั้งประธานการก่อสร้าง ประธานหาทุน แล้วก็รวบรวมทีมที่จะช่วยสร้างวัด รวบรวมหมู่คณะอาสาสมัครทั้งหลาย ต้องคอยช่วยประคับประคองให้กำลังใจ จะขอใช้คำว่า ท่านเหมือนกับเป็นนายท้ายเรือคอยคัดหางเสือ ประคับประคองนาวาลำนี้ ให้ไปสู่หนทางที่ถูกต้องไปสู่เป้าหมายที่ได้ตั้งไว้ ไม่ปัดเป๋ไปทางอื่น นี่แหละ งานหลักของคุณยาย คุณยายจะคอยให้คำแนะนำ ให้กำลังใจ แล้วก็คอยแก้ไขเหตุการณ์ ในช่วงตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ เป็นต้นมา สมัยนั้นเรามีเด็กวัดอยู่ไม่กี่คน ช่วงนั้นอาตมาเข้าวัดแล้ว ถ้าจะพูดไปก็เหมือนอุบาสกสมัยนี้แหละ เพราะเด็กวัดทุกคนถือศีลแปด ความที่มีคนอยู่กันไม่กี่คนนั่นเอง ทำให้เรามีความรักสมัครสมานสามัคคี มีน้ำหนึ่งใจเดียวกัน มีงานที่ไหนก็ไปช่วยลุยกันที่นั่น ไม่มีการแบ่งแยกแบ่งแผนกกันมาก ทุกคนก็ไปรุมกันอยู่ที่งานจนกว่าจะเสร็จ เช้าๆคุณยายมักจะมาคอยให้กำลังใจ มาคุยธรรมะในช่วงที่เด็กวัดทุกคนกำลังนั่งรับประทานอาหาร อยู่ที่ลานกลงครัวอาคารยามา ท่านเห็นว่าพวกเราเหนื่อยกันเพราะงานเยอะแต่คนน้อย ท่านจะคุยธรรมะในเรื่องพื้นๆ อย่างเช่นเรื่องบุญ เพื่อให้ทุกคนอยู่ในบุญ ตั้งใจสร้างบุญสร้างกุศล ท่านว่า ทุกคนเกิดมาเป็นมนุษย์นี่ เป็นสิ่งที่สุดประเสริฐแล้ว โชคดีแล้วที่ได้เกิดเป็นมนุษย์ เพราะกว่าจะเกิดเป็นมนุษย์ได้ เราเกิดเป็นอะไรต่ออะไรมาเยอะแยะไปหมด เราผ่านมาหมดแล้ว เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสาร ทั้งเกิดเป็นสัตว์นรกก็เคยแล้ว เป็นสัตว์เดรัจฉาน เป็นอสุรกายในทุกขติภูมิ เคยมาหมดแล้วทั้งนั้นทุกๆคน ในสุคติภูมิ จะเป็นมนุษย์ เทวดา พรหม อรูปพรหม เราก็เคยเกิดมาหมดแล้วทั้งนั้น เพราะฉะนั้นการที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ครั้งนี้ พวกเราอย่าประมาท ถ้าเราเผลอไผลไปทำบาปอกุศล เดี๋ยวก็ร่วงลงไปในทุกขติภูมิในนรกอีกแหละ กว่าจะมีโอกาสได้วนกลับมาสร้างบารมีอีกก็ใช้เวลายาวนาน แต่ถ้าเราไม่ประมาท สั่งสมบุญเรื่อยๆ ก็มีแต่ไปสุคติภูมิเรื่อยๆ ท่านจะเน้นให้พวกเราต้องพยายามหมั่นสร้างความดีไปเรื่อยๆ เรายังต้องเกิดกันอีกหลายภพหลายชาติ เราจะต้องสั่งสมเสบียง ใครมีเสบียงมากก็สบายหน่อย แล้วบุญก็เป็นเสบียงที่ดีที่สุด ที่จะติดตัวเราไปทุกภพทุกชาติ มนุษย์ไม่ได้เก่งเลย มีแต่บุญและบาปชักใยอยู่เบื้องหลัง ความสำเร็จต่างๆเกิดจากบุญเท่านั้น บุญที่ได้ทำมาดีแล้วในอดีต เรามีโอกาสได้มารวมกันอยู่ที่นี่ ก็ขอให้ตั้งใจเอาบุญด้วยกัน ให้ทุกคนช่วยกันอย่างเต็มที่ เรามีกันอยู่น้อย ต้องร่วมมือร่วมใจกัน กินด้วยกัน อยู่ด้วยกัน ทำงานด้วยกัน ให้รักกันเหมือนพี่น้องนักสร้างบารมี คุณยายจะให้โอวาทในลักษณะนี้ ท่านจะให้กำลังใจตลอดว่า เราต้องสู้นะ อย่าหนี ไม่ใช่สู้กับอะไร สู้กับกิเลสความขี้เกียจของเรานั่นแหละ ไอ้ตัวขี้เกียจที่มันนอนนิ่งอยู่ในกมลสันดานของเรา ทำให้เราไม่ไปสู่หนทางพระนิพพานเสียที เราไม่ได้ไปรบพุ่งกับใครนะ เรารบกับกิเลสในตัวของเรา แก้ไขความไม่ดีของเรา ความขี้เกียจของเรา เพราะฉะนั้นให้สู้เถอะ ทุกคนเกิดมาแล้วก็ต้องสู้กันไป สู้เพื่อสร้างบารมีของเราไปเรื่อย จนกว่าเราจะตายจากกันไป เพื่อเราจะได้เป็นคนที่สมบูรณ์ที่สุด ที่จะไปสู่หนทางพระนิพพาน สู้ก็ตาย หนีก็ตาย สู้ดีกว่ายังมีหนทางชนะ ในในชาตินี้มันก็ต้องตายหมดทุกคนอยู่แล้ว ก็สู้มันให้สุดฤทธิ์สุดเดชไปเลย ชาติหน้าจะได้มีบุญเป็นทุนได้เยอะๆ ทำบุญจะได้มาก ต้องทำตอนมีชีวิตอยู่ ยังมีกายมนุษย์ ทำอยู่ในเส้นทางพระรัตนตรัย คุณยายเล่าว่า ในสมัยที่ท่านเด็กๆ ท่านจะพยายามปรับปรุงแก้ไขตัวเองตลอด พอได้ยินผู้ใหญ่ดุด่าว่ากล่าวคนอื่น ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม ท่านก็จะจดจำเอาไว้ แล้วมาปรับตัวเองว่า เออ เราจะต้องไม่เป็นอย่างนั้นนะ เราจะแก้ไขตัวของเราไม่ทำผิดอย่างนั้น แม้กระทั่งสมัยที่มาอยู่กับหลวงพ่อวัดปากน้ำ ท่านจะไม่ยอมให้หลวงพ่อมาดุว่าเป็นไอ้ขี้ใต้ จะพยายามแก้ไขตัวเอง จากการที่หลวงพ่อดุว่าคนอื่น ท่านจะเอามาปรับตัวเองเสียก่อน เพราะฉะนั้นท่านจะสอนให้พวกเด็กวัดในสมัยก่อนนั้น ปรับปรุงแก้ไขสำรวจตรวจตราตัวเองว่า เรามีข้อบกพร่องอะไร ไม่ว่าจะความคิด คำพูด หรือการกระทำ ไหนๆก็เกิดมาพบพระพุทธศาสนาแล้ว พบคุณยาย พบหลวงพ่อธรรมชโย พบหลวงพ่อวัดปากน้ำ และพบวิชาธรรมกายแล้ว ก็ให้แก้ไขไป ได้มากได้น้อยก็ต้องตรึกไว้เสมอว่า ความไม่ดีทุกอย่างของตัวเองนี้ ต้องแก้ให้ได้ อย่าไปเสียดาย เลิกเลิกโลโลมันทิ้งไปเสีย อย่าไปถนอมมันไว้ อะไรไม่ดีพยายามเลิกเสีย โละออกไปจากจิตใจของเราไปเสียให้ได้ ถ้าเราแก้ไขในชาตินี้ได้ สิ่งเหล่านี้จะหลุดออกไปเลย ไม่ติดไปในภพเบื้องหน้าอีก ท่านจะสอนให้เราพยายามแก้ไขตัวเอง แล้วก็ให้อธิษฐานล้อมคอกเอาไว้ให้ดี อย่าได้เจอเจอสิ่งที่ไม่ดีอีก อย่าได้คบคนพาล อย่าใกล้ชิด หรืออยู่ในแวดวงของคนพาล ให้เราคบแต่บัณฑิตนักปราชญ์ ที่จะชักนำพาไปสู่ความดี ให้เราสร้างความดีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ในสมัยต้นๆของการสร้างวัด คุณยายนอกจากจะหาทุน ดูแลอะไรต่ออะไรสารพัดแล้ว ท่านยังตั้งกฎระเบียบขึ้นมา ดูเรื่องต่างๆของเด็กวัด เด็กวัดที่มาในสมัยนั้นก็คือธรรมทายาทรุ่นเก่าๆ ที่อบรมผ่านไปแต่ละปีจะมารวมกัน บางทีเข้ามาวันศุกร์ตอนเย็น บางทีมารวมกันวันเสาร์ เพื่อเตรียมงานบุญวันอาทิตย์ สมัยก่อนงานบุญวันอาทิตย์ เราจัดอยู่ที่ศาลาจาตุมหาราชิกา ในบริเวณวัด หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ไร่ ถ้าวันไหนมีงานเยอะ เราก็ทำงานไปจนค่ำมืด แล้วก็พักผ่อน แต่ถ้าวันไหนงานน้อย พองานเสร็จเร็ว คราวนี้ก็นั่งปรึกษางานกันแหละ นั่งคุยกันว่างั้นเถอะ นั่งเมาส์กันไปเรื่อย คุยกันไปคุยกันมา พอเรื่องงานจบก็ต่อเรื่องโน้นคนโน้น ต่อเรื่องนี้ที เรื่องโน้นที ต่อไปต่อมายาวเป็นชั่วโมง คือในเบื้องต้นอาจจะคุยให้กำลังใจกัน เสร็จแล้วก็คุยเรื่องนั้นเรื่องนี้เลยเถิดไป จนกระทั่งไปถึงเรื่องโลกโลก พอสักสามทุ่มสี่ทุ่ม คราวนี้ดึกหน่อยยังไม่จบ คุณยายมาแล้วถือไฟฉายมาอันหนึ่ง ส่องกราดเลย สมัยนั้นคุณยายอายุประมาณเจ็ดสิบปี ท่านเดินเร็วมาก แป๊บเดียวถึงแล้ว นั่งเมาส์กันอยู่ หลบไม่ทันหรอก เปิดประตูเข้ามาเท่านั้น พูดได้คำเดียวว่า วงแตก เพราะคุณยายไม่อยากให้คุยเรื่องโลกโลก ท่านก็จะมาให้โอวาท แหมคุยกันไม่รู้จักจบจักสิ้นนะ ท่านจะเปรียบว่า เหมือนไอ้ขี้เหล้าในวงเหล้า คุยกันไม่รู้จักจบจักสิ้น คุยกันทั้งวันอย่างนี้ คุยกันได้ถึงเช้าหาจุดจบไม่เจอ อย่าดีแต่คุยนักเลย คุยน่ะมันง่าย แต่จะทำให้ได้อย่างที่คุยมันยาก วัตถุประสงค์คือ ท่านไม่อยากให้นอนดึก เมื่อเสร็จภารกิจอะไรแล้วก็รีบไปอาบน้ำอาบท่า ไปนั่งสมาธิได้พักผ่อน ตื่นเช้าจะได้สดชื่น ใครมีภาระหน้าที่อะไรในวันอาทิตย์ ก็ไปประจำตามหน่วยตามจุดงานของตัวเอง เรื่องที่คุณยายดูแลอุบาสกเด็กวัด คุณยายมักจะเรียกอุบาสกในสมัยนั้นว่าเด็กวัด ในสมัยก่อนนั้นเป็นอย่างนี้ ท่านมักจะบอกว่าอุบาสกรุ่นนี้ต้องเข้มงวดหน่อย เพราะว่าชุดนี้ต่อไปบวชเป็นพระ จะได้เป็นพระที่ดี แล้วก็รู้อุปนิสัยคุณยาย ชอบอะไรไม่ชอบอะไร ต่อไปเราก็จะได้มีเรื่องหรือมีหัวข้อธรรมที่จะไปสอนรุ่นน้องๆต่อไป ในการจัดงานบุญวันอาทิตย์ สมัยก่อนที่บอกมาแต่ต้นว่า เราจะจัดงานบุญกันอยู่ที่ศาลาจาตุมมหาราชิกา แล้วก็บริเวณลานหญ้ารอบๆ ถ้าเป็นอาทิตย์ต้นเดือน งานบุญใหญ่ก็จะเอาเต็นท์มากางเพิ่ม เอาร่มกลดมาตอกเสริม ถ้าอาทิตย์ธรรมดาไม่ต้องใช้เต็นท์ งานก็เบาหน่อย ถ้ามีธรรมทายาทมาช่วยกันเยอะ งานเราก็เสร็จเร็ว แต่ถ้าคนมาช่วยน้อยก็เสร็จช้าหน่อย และถ้าวันหนึ่งวันใดมีภัยธรรมชาติ ซึ่งก็คือฝนตกนั่นแหละ ในสมัยก่อนฝนตกหน้าฝน และชอบตกวันเสาร์ต้นเดือน ตกได้ทุกเสาร์ต้นเดือน ฝนตกงานก็เพิ่ม คนเราก็น้อย งานที่เตรียมไว้เสร็จแล้ว ก็ต้องเตรียมใหม่หมด ฝนตกก็แฉะ ต้องมาขุด มาเซาะร่องน้ำ ทำทางเดินฉุกเฉินให้ญาติโยม เตรียมไว้สำหรับวันอาทิตย์ ถ้าวันไหนฝนตกแรง มีพายุเข้า ต้นไม้โค่น เต็นท์พัง ต้องไปกู้เต็นท์กัน เต็นท์ไหนไม่พัง ก็ไปปลดผ้าใบเสีย ผ้าใบมันรองรับน้ำฝน ถ้าเยอะไปเดี๋ยวผ้าใบจะขาด และช่วยกันเก็บกิ่งไม้ ใบไม้ที่ร่วงหล่นตามถนนให้เรียบร้อย มิหนำซ้ำ เขตนี้ก็แปลกจัง ฝนตกทีไร ไฟฟ้าดับทุกที ไฟดับสมัยก่อนดับนานนะ ครึ่งวันค่อนวัน ยิ่งดับตอนค่ำไปรอเช้าได้เลย ไม่มีช่างมาแก้หรอก ไฟดับงานก็เพิ่มอีก ไม่มีเครื่องปั่นไฟ เพราะฉะนั้นต้องจุดเทียนและใช้ไฟฉายทำงานกัน ถังน้ำบาดาลของเราก็ใบนิดเดียว ไฟดับแล้วจับเวลาได้เลยอีก ยี่สิบ นาทีน้ำหมด เพราะฉะนั้นพอไฟดับปุ๊บ อาตมาต้องวิ่งรองน้ำทันที ถ้าไม่ทันแล้วก็ต้องเหนื่อยกันละ ถ้ายิ่งเป็นวันอาทิตย์ต้นเดือนนี้ต้องใช้น้ำเยอะมากในการล้างภาชนะ ล้างจาน หรือในการทำภารกิจใช้น้ำเยอะมาก ถ้าไฟดับหมด ภาชนะทั้งหลาย ไม่ว่าจะตุ่มถังกะละมังหม้อ หงายขึ้นมารองน้ำบาดาลเก็บตุนตุนไว้ให้หมด แต่บางทีก็ไม่ทันเหมือนกัน เราไม่ได้เฉลียวใจ คุณยายถาม น้ำในห้องญาติโยมมีตุนไว้หรือยัง อ้าว ไม่มีเลย ยี่สิบนาทีแล้ว น้ำหยุดไหลแล้ว คราวนี้ท่านก็จะบอกว่า งั้นไปตักน้ำในคู ใส่ตุ่มทุกๆใบไปก่อน นี่ปฏิภาณของท่านนะ แป๊บเดียวใส่เต็มทุกห้องน้ำเลย สำรองใส่ตุ่มไว้อีก หน้าห้องน้ำอีกหลายๆตุ่ม เพราะฉะนั้น ตั้งแต่คุณยายบอก พอเมื่อไหร่เหตุการณ์ไฟดับ น้ำไม่มีเมื่อไหร่แล้วก็ ตักน้ำในคลองทุกทีแหละ ใครไม่เคยตักน้ำด้วย ฝนตกด้วย มันทั้งหนาวด้วย เหนื่อยด้วย ต้องตากฝนด้วย คนก็มีไม่กี่คน แล้วยังไฟฟ้าดับมืดอีกต่างหาก เราก็พยายามเตรียมงานบุญใหญ่กันมาได้ทุกอาทิตย์ต้นเดือน แล้วก็ทุกปีไม่ขาด รุ่นพี่ๆสมัยก่อน อุบาสกสมัยก่อนแข่งขันกันดี เรียกว่าอึดเข้าว่าแหละ เดี๋ยวนี้ก็บวชกันมาแล้วหลายรูป บวชกันหมดแล้ว สมัยก่อนรุ่นแรกๆ พี่สมบุญ ปัจจุบันเป็นพระมหาสมบุญสัมมาปุญโญ จะแข็งแรงกว่าใครเพื่อน เพราะฉะนั้นถ้าต้นไม้โค่นต้องมารุมช่วยกันหมด หรือถ้าต้องยกของหนัก ทุกคนจะบอกว่า พี่สมบุญต้องไปช่วยทำไปช่วยยกเป็นหัวแรง ซึ่งท่านก็ไม่เคยบ่นเลย ท่านมีอุปนิสัยว่าไงว่าตามกัน บอกแต่ว่าเอาเลย ลุย ทุกคนช่วยกันหมด อาตมาเอาบรรยากาศเก่าๆมาเล่าให้ทุกท่านฟังเพื่อให้รู้ว่า เมื่อมาถึงรุ่นพวกเราก็ยังโชคดีที่หลวงพ่อธรรมชโยตัดสินใจให้สร้างสภาธรรมกายสากลหลังคาจากในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ได้เริ่มใช้ ปัญหาเรื่องภัยธรรมชาติก็เบาลง เรื่องการต่อสู้กับฝนไม่ใช่หมดนะ เบาลง เพราะว่าหลังจากที่ญาติโยมมามากขึ้น สภาธรรมกายสากลหลังคาจากก็เต็มอีกนั่นแหละ ก็เลยต้องสร้างสภาธรรมกายสากลขึ้นใหม่อีกในพื้นที่ สองพัน ไร่นี้ สิ่งที่เราได้ช่วยกันมานี้ เป็นสิ่งที่ประทับใจ เป็นสิ่งที่หลายๆคนได้เอาไว้บอกไว้สอนรุ่นน้องต่อไปว่า สิ่งเหล่านี้เราเคยทำมาหมดแล้ว เป็นแบบอย่างให้ทุกคนได้ทำต่อไป เรื่องน้ำของวัดสมัยก่อน อย่างที่บอกไว้แต่ตอนต้นว่า ถ้าพอมีปัญหาน้ำไม่ไหลก็ตาม ท่อแตกหรืออะไรก็ตาม พอน้ำหมดแท้ง เราก็ต้องใช้น้ำจากคูคลองนั่นแหละ ใช้สารพัด ตั้งแต่ล้างภาชนะ ล้างพื้น จนกระทั่งใช้ในห้องน้ำ คุณยายเคยเล่าว่า สมัยท่านอยู่วัดปากน้ำ ที่บ้านธรรมประสิทธิ์ ท่านใช้น้ำคลองไม่ได้ใช้น้ำประปาอย่างที่เราคิด ใช้น้ำคลองใส่ตุ่มเก็บไว้ ท่านมีตุ่มเยอะเลย รอบบ้านสิบกว่าใบ ตุ่มส่วนหนึ่งเอาไว้ใส่น้ำฝนเป็นน้ำดื่ม ท่านจะแยกไว้มุมหนึ่ง ส่วนที่เป็นน้ำใช้ ท่านก็จะแยกไว้กลุ่มหนึ่ง พอถึงช่วงค่ำ คุณยายจะรู้นะว่า ช่วงเวลากี่โมงน้ำในคลองภาษีเจริญจะขึ้นสูงสุด พอน้ำขึ้นสูงสุด ท่านจะชวนหลานๆของท่านไปช่วยกันตักน้ำ โดยใช้ถังผูกเชือกหย่อนลงไปตักน้ำ แล้วดึงสาวขึ้นมา ท่านจะบอก เอ้า น้ำขึ้นให้รีบตัก ไปช่วยกันตักเร็ว ท่านตักน้ำเอามาตุนไว้ในตุ่ม แล้วตอนเช้าก็เอาน้ำที่ตักแล้วมาสู่กระบวนการของท่าน ท่านจะแบ่งตุ่มสิบกว่าใบ เป็นกลุ่มๆไว้สามกลุ่ม ตุ่มกลุ่มแรก สามถึงสี่ ใบ ท่านตักน้ำดิบจากคลองขึ้นมาตุนๆเอาไว้ พอดึกน้ำเต็มทุกตุ่มก็หยุด แล้วทิ้งให้มันตกตะกอน ทิ้งไว้ค้างคืน พอตอนเช้า ท่านจะค่อยๆช้อนเอาน้ำส่วนหน้ากรองด้วยผ้า แล้วก็ไปตักถ่ายเทสู่ตุ่มชุดที่สอง มีประมาณ สามถึงสี่ ใบ กรองเอาไว้ น้ำที่เหลือจากการกรอง ก้นตุ่มมันขุ่นหน่อย ก็เอาไว้ล้างพื้น ซักผ้าถูบ้านบ้าง รดน้ำต้นไม้บ้าง ท่านใช้น้ำประหยัดอย่างนี้ หลังจากกรองเสร็จแล้ว ก็แกว่งสารส้มทิ้งไว้ พักใหญ่ๆหลายชั่วโมงทีเดียว ท่านจะตักช้อนเอาน้ำข้างหน้าที่ใสแจ๋ว ไปสู่ตุ่มชุดที่สาม แล้วก็เอาน้ำก้นตุ่มชุดที่สองนั้น ซึ่งมีพวกสารแขวนลอยจากสารส้มต่างๆ เอามาล้างพื้น ทำอะไรต่ออะไรไป ท่านทำอย่างนี้ พอได้น้ำใสจากตุ่มชุดที่สาม ก็เก็บไว้ใช้ได้ทั้งวัน ตุ่มชุดหนึ่ง ชุดสองก็ว่าง พอที่จะใส่น้ำชุดใหม่ได้อีก วนเวียนอยู่อย่างนี้แหละ ท่านก็ได้น้ำสะอาดใช้อยู่ตลอดปี ท่านใช้น้ำอย่างนี้ ไม่ต้องเสียค่าน้ำประปา ถึงน้ำประปาจะขึ้นราคาท่านก็ไม่เดือดร้อน นี่แหละความประหยัดของคุณยาย สมัยนั้นอาตมาไปวัดปากน้ำ ยังทึ่งในความสามารถและความขยันของคุณยาย เคยไปแอบเปิดตุ่มของคุณยายดู โอ้ คุณยายกรองน้ำได้สะอาดถึงขนาดนี้ ใช้น้ำประหยัดขนาดนี้ มีความเพียรพยายามมาก ไม่ค่อยกล้าใช้น้ำของท่าน กลัวท่านจะลำบาก มาคอยนั่งกรองน้ำให้เราใช้ เพราะความประหยัด สมัยแรกที่ได้แผ่นดิน หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ไร่มาใหม่ๆ ท่านก็พยายามรวบรวมเงินทองเก็บเอาไว้ แล้วก็ประหยัดเรื่องค่าใช้จ่ายทุกอย่าง เพื่อจะเอาเงินมาใช้ในการก่อสร้างวัด สร้างศูนย์พุทธจักร ที่ปทุมธานีนั่นแหละ คุณยายบอกว่า ยายไม่คิดอะไร รีบๆทำให้มันเสร็จๆ สร้างวัดให้เขาอยู่สร้างบุญบารมีกัน ยายขออาศัยมีข้าวกินสองมื้อ มีกุฏิเอาไว้คุดหัวนั่งเข้าที่ ตามสมบัติในที่ เอามาให้เขากินเขาใช้ทำงานให้พอ ก็พอใจแล้ว สมัยก่อนแม้แต่จานข้าวของคุณยาย ดูเหมือนจะเป็นจานที่เขาแถมมากับผงซักฟอกที่ซื้อมา เป็นจานสีชมพู ใช้มา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว ตั้งแต่สมัยอยู่วัดปากน้ำ จนกระทั่งย้ายมาที่วัดพระธรรมกาย ก็ใช้ใบนั้น สมัยอาตมาบวชแล้วก็ยังใช้ใบนั้น ใช้จนสีชมพูมันจาง เกือบจะเป็นสีขาวแล้ว บางครั้งเคยจะเปลี่ยนให้ท่าน ท่านก็เรียกหาจานข้าวยายอยู่ไหน ก็ต้องกลับไปเอาใบเดิมนั้นมาให้ท่านอีก ตกลงท่านก็อยากจะใช้ใบนั้น จานใบเก่าของท่านใช้ให้คุ้ม อยากให้สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สอนลูกหลานต่อไปว่า สิ่งที่ท่านสอนเรื่องความประหยัด ท่านทำให้ดูเป็นตัวอย่างด้วย เพราะฉะนั้นอุบาสกอุบาสิกาวัดพระธรรมกายทั้งหลาย พยายามเอาแบบอย่างคุณยาย ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูแห่งความประหยัด บ้านญาติโยมทั้งหลาย ตอนนี้เขาประหยัดกันเต็มที่แล้ว ว่ากันสุดตัวทีเดียว น้ำมันก็ขึ้นราคา น้ำประปาก็ขึ้นแล้ว ไฟฟ้าก็ขึ้นอีก สินค้าต่างๆขึ้นราคาตามมาเป็นแถวๆ แต่ว่าเงินเดือนไม่ค่อยจะขึ้นเท่าไหร่ ญาติโยมเหล่านั้นอุตส่าห์เจียดเงินส่วนหนึ่งมาทำบุญได้นี่ โอ้โห กัดฟันกันจริงๆนะ เพราะรักในการสั่งสมบุญ เพราะฉะนั้นเราแต่ละคนต้องพยายามช่วยกันทีเดียว อะไรประหยัดได้ต้องประหยัด ประหยัดให้สุดตัวทีเดียว ใช้จ่ายทรัพย์อะไรที่ไม่สมควรก็อย่าไปจ่าย อะไรที่ไม่ควรซื้อหาก็ไม่ต้องไปซื้อ คิดวางแผนซะก่อนที่จะซื้อ ก่อนจะเดินทาง ช่วงนี้ภัยเศรษฐกิจมีทุกแห่งทั่วโลก คุณยายจะสอนว่าระวังนะ ใช้ทรัพย์ไม่เป็นก็จะเป็นขี้ข้าทรัพย์ ใช้เงินไม่เป็นก็จะเป็นขี้ข้าเงิน เราจะใช้ทรัพย์ไม่สมควร มันก็เหมือนใช้ทรัพย์บนหัวคน เพราะก่อนที่โยมเขาจะทำบุญ เขาเอาเงินจกท่วมหัวเชียวนะ อีกหน่อยเดียวได้ไปเกิดเป็นขี้ข้ารับใช้เขานะ ท่านจะเน้นอย่างนี้เรื่อยๆ กับอุบาสกเด็กวัดสมัยก่อน ทำให้พวกเราเวลาจะใช้ทรัพย์ ใช้สิ่งของต่างๆ จะใช้ด้วยความระมัดระวัง อะไรที่เสียพอจะซ่อมใช้ได้ ก็ซ่อมใช้ไปก่อน ก่อนที่จะต้องไปซื้อใหม่ ของหายก็ให้หา ของเสียก็ให้ซ่อม แต่ว่าณปัจจุบันเรามีคนมากขึ้น คนที่ปล่อยปละละเลยเรื่องนี้ก็เริ่มจะมี ต้องช่วยกันตักเตือน ญาติโยมทั้งหลายที่เคยได้ยินได้ฟังจากคุณยายแล้วก็ ถ้าเจอเหตุการณ์อย่างนี้ ช่วยกันบอกช่วยกันเตือนลูกหลาน อุบาสกอุบาสิกาให้โอกาสเตือนได้ทั้งนั้นแหละ สิ่งของอะไรก็ตามที่เราเก็บเอาไว้ไม่ได้ใช้ประโยชน์ เอาไปบริจาค ให้แผนกข้างเคียงหรือวัดข้างเคียงก็ได้ เพื่อเขาจะได้ใช้ประโยชน์ จะได้ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาให้เสียสตางค์ และเป็นบุญกุศลแก่ตัวเราด้วย คุณยายเคยบอกอาตมาไว้หลายปีแล้วว่า ให้ระวังนะ คอยดูให้ดี หลังจากยายละโลกแล้ว หลวงพ่อธรรมะท่านแบกภาระไว้ทั้งวัดเชียวนะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่ช่วยกันแบ่งเบาภาระของท่านลงไปบ้างแล้วก็ ท่านก็จะหนักอย่างนี้เรื่อยๆ พวกเรามาอยู่ร่วมกันต้องช่วยกัน นอกจากช่วยกันกินช่วยกันใช้แล้ว ต้องช่วยกันหา ช่วยกันรักษาของ ช่วยกันประหยัดด้วย ให้พยายามบอกสอนรุ่นน้องๆต่อไป สอนไปอย่างที่ยายสอน บางครั้งคุณยายท่านก็รำพึง ท่านพูดคุยกับอาตมา คุยกันเล่นๆ ท่านใช้ภาษาของท่าน เออ กูนะแก่ป่านนี้แล้ว จะเก้าสิบปีแล้ว ยังต้องตามบอกตามสอน ตามจำจี้จำชัยเรื่องเหล่านี้ มันแยกกันไม่ออกหรือไง อะไรบุญอะไรบาป อะไรดีอะไรชั่ว อะไรควรทำไม่ควรทำ อะไรเป็นประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์ สงสัยอย่างนี้ ยายจันชาตินี้เหนื่อยทั้งชาติแน่เลย สร้างวัดให้เขาอยู่แล้ว ยังต้องตามดูแลรักษา ตามหาสมบัติให้เขาอีก ให้เขากินให้เขาใช้ ยังต้องไปปราบไอ้พวกเลอะเทอะทั้งหลาย ไม่ช่วยกันเลย อย่างนี้ยายก็หนักอยู่คนเดียว ไอ้ที่ยายบอกยายสอน จะเอาไปให้ได้สักขี้เล็บยังทำไม่ได้เลย บางทีคุณยายก็อธิษฐานว่า ภพต่อไป ยายเกิดเป็นมนุษย์ ยายจะเป็นผู้ชายแล้ว ยายจะไปสร้างวัดอีก จะหอบเอาลูกเอาหลานไปเกิดด้วยกัน ไอ้พวกดีๆก็จะเอามาเกิดไว้ใกล้ๆแหละ แต่ไอ้พวกที่มันยังติดเลอะเทอะ ใจไม่สู้ หนักไม่เอา เบาไม่ไหว พวกนี้ให้ไปเกิดไกลๆอย่างนี้ดีไหม เพราะฉะนั้น พวกเราพิจารณาตัวให้ดีนะ เราเป็นพวกไหน ถ้าเกิดอยู่ใกล้คุณยาย ก็เลิกเสียนะ อะไรที่ไม่ดีเลิกเสีย แล้วก็พยายามชำระใจให้สะอาดบริสุทธิ์ กาย วาจา ใจ พวกเราลองคิดดู ตลอดชีวิตของคุณยาย ท่านทำเพื่อพวกเรามาตลอด ถ้าลำพังตัวของท่านเอง เอาตัวรอดด้วยวิชาของท่านที่เรียนมา ฝึกฝนมาจากหลวงพ่อวัดปากน้ำ ท่านจะเอาตัวของท่านรอดไปคนเดียวน่ะสบายเลย สบายมาก แต่ท่านยอมลำบากอยู่ทุกวันนี้ ก็เพื่อพวกเรา เหนื่อยก็เพื่อพวกเราแหละ ต้องไปปราบกับคนพาล ปราบกับพญามาร ปราบไปหาสมบัติอะไรต่ออะไรมาให้ ก็เพื่อพวกเราแหละ สร้างวัดให้เราอยู่ สร้างพื้นที่ปฏิบัติธรรม ให้เรานั่งธรรมะกันอย่างสบาย สร้างโรงครัวให้เรามีอาหารกินกันไม่อดอยาก กระทั่งสร้างกลุ่มคนปฏิบัติธรรม กลุ่มกัลยาณมิตรขึ้นเยอะแยะ ผู้มีศีลผู้มีธรรมเยอะแยะ แล้วก็เอาวิชาธรรมกายมาสอน ซึ่งเป็นวิชาอันเลิศที่สุด สร้างความเป็นสัปปายะครบทั้งสี่อย่างให้เกิดขึ้น ทั้งที่อยู่สัปปายะ อาหารสัปปายะ บุคคลสัปปายะ และธรรมะสัปปายะ ให้พวกเราได้ใช้สิ่งเหล่านี้ เป็นชัยภูมิในการสร้างบารมีของเรา เพื่อจะได้พ้นจากความเป็นบ่าวเป็นทาสของพญามารไปสู่หนทางพระนิพพาน เพราะฉะนั้นเราลองถามตัวเองนะ คุณยายทุ่มให้เราขนาดนี้ เราทำอะไรเพื่อท่านบ้าง ความจริงคุณยายก็ไม่ได้หวังอะไรนะ หวังอยากจะให้เห็นอย่างเดียวว่า ให้พวกเราเป็นคนดีที่โลกต้องการนั่นแหละ ให้เราได้ฝึกฝนตัวเอง อยากให้เราเลิกละความไม่ดีทั้งหลาย ให้เข้าถึงพระธรรมกายภายใน แล้วก็ทำตัวให้ดีๆ ส่วนดีๆนั้นจะเป็นยังไง เราก็ลองไปเปิดอ่านดูในหนังสือของหลวงพ่อทัตตชีโว เรื่องคนดีที่โลกต้องการ เขาเป็นอย่างไรนั่นแหละ คุณยายก็ปรารถนาให้พวกเราเป็นอย่างนั้น แล้วสิ่งเหล่านี้เอง เมื่อเราฝึกตัวของเราได้ ก็แบ่งเบาภาระของคุณยายของหลวงพ่อไป พวกเราจะได้ไปบอก ไปเตือน ไปเป็นกัลยาณมิตรให้กับคนอื่นอีก วงบุญของเราก็จะขยายวงกว้างออกไปอีก เพราะฉะนั้นในการที่คุณยายอยากจะหอบหิ้วทุกคนไปสู่หนทางพระนิพพานมันก็ง่ายเข้า คือเราทำตัวให้ท่านพาไปง่ายขึ้น ไม่ใช่ว่าบางทีทำตัวเหลวไหลบ้าง บางทีก็เอาจริงบ้าง ไม่เอาจริงบ้าง อย่างนี้ก็ไปกันยาก เดี๋ยวก็จะไปเกิดในที่ที่ไกลจากท่าน คุณยายบอกว่าใครอยากจะเกิดใกล้ๆยาย อะไรที่ยายสอนไว้ ต้องพยายามประพฤติปฏิบัติทำให้สม่ำเสมอ ไม่ใช่ว่ามีอารมณ์ก็ทำที ไม่มีอารมณ์ก็หยุดไปเสียบ้าง อะไรทำนองนี้ แล้วเราก็จะได้ติดตามไปอยู่ใกล้ๆคุณยายทุกภพทุกชาติ ตราบถึงที่สุดแห่งธรรม